มาติกาแล้วก็บังสกุลอีกรอบหนึ่ง
ที่ยังไม่ได้มาถวาย
ผ้าไตรแล้วก็ไทยธรรม หลังจากมาติกาบังสกุลนะบังสกุลก็ ถวายไทยธรรมบรรยากาศชุดที่สองนะชุดที่สองในการ มาติกาและก็บังสกุล ทักษิณานุปาทานถวายแก่ผู้มีอุปการะคุณนะทำบุญให้กับผู้มีอุปการะคุณโดยเฉพาะ พระครูประสิทธิ์ เขมคุณหลวงพ่อบุญเลิศเหมโกแล้วก็ผู้ที่มีอุปการะคุณต่อวัดสุวรรณประสิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 ปีนี้นะหลายปีแล้วนะมาทำบุญ วัดสุวรรณประสิทธิ์ก็ได้ทำบุญทุกๆปี มาติดช่วงโควิดอยู่
ขอบคุณอีกหนึ่งชุดนะครับ
เป็นบรรยากาศนะ
ยายบรรยูนกลับก็ยังยายบรรยูน คุณประยูนแจ้งโชคได้เลยเพราะว่า กลับไปแล้วเห็นแล้วหลวงพ่อมา ไม่รู้แก นะ อ๋อ ขาไม่ดี ใครเป็นแทนก็ได้นะครับยังเหลือ2 ชุดไปถวายนะครับ3 ชุด
เป็นบรรยากาศนะตอนนี้ก็
นะครับเสริมไปเลย
ชุลมุนนิดนึงเพราะว่าเยอะนะว่าเยอะเยอะหลายชุดหลายเจ้าภาพ
ทำผล
เยอะ
ไปนู่นทำไปเลยนะครับว่าตามเลยนะครับ
จะได้ อธิษฐานผ้านะ
ยัง
อธิษฐานผ้า
วัตเมธานัง อาสวะปยาวหัง นิพพานัง โหตุ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุวางพระไตรไว้ตรงใจเด็กนะครับ
โอ้ยาวยาวยายยาวยาวนั่นแหละยาวพนมมือไว้ ไม่ไปไม่ต้องจับไม่ต้องจับพนมมือไว้อย่างเดียว
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรร Uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.
เอาถวายไทยธรรม
สายอีกนิดนึงนะครับ
ยก
สายเกิดขัดข้องไม่ดีวันนี้ขออภัยด้วย ครับ เดี๋ยวสายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอนุญาตจะพูดนิดนึงนะครับ แล้วก็ถวายเครื่อง ครับ ยกมาเลยครับ ยกมาถวายเลยครับ นะครับ สาธุ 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 อนุโมทามินะครับ
เจ้าภาพจะเตรียมถวาย
หลวงพ่อพระเทพรัตนากร เจ้าอาวาสวัดเทพธิราราม หลวงพ่อได้มาทุกปีได้เมตตา แล้วก็พระเดชพระคุณพระเทพพัชรโสภณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เจ้าคณะภาค 12 ขอกราบพระคุณท่านเจ้าคุณพระอาจารย์มากที่เมตตาได้มาร่วมฉันภัตตาหารเพลด้วย ขอกราบพระคุณ แล้วก็กราบพระคุณนิมนต์พระกราบพระคุณนะครับ พระเถรานุเถระนะครับ โต๊ะพระเถราพระเถระท่านนั่งนะครับ พระคุณเจ้านะครับ โต๊ะละ น่าจะโต๊ะละหกรูปที่จัดไว้ โต๊ะละหกรูป แล้วก็หลังจากฉันเพลเสร็จก็มีพิธีเป็นมงคลอีกพิธีหนึ่งนะโยมนะ อย่าเพิ่งกลับ เพราะว่าหลังจากฉันเพลเสร็จแล้ว พระเดชพระคุณพระเทพรัตนานุสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้มามอบตราตั้งของอนุวงศ์ มามอบกับท่านคณะสงฆ์อีกสองรูป สองรูป วัดสุวรรณหนึ่งรูป แล้วก็วัดพระศรีนิกรหนึ่งรูป วัดสุวรรณวิทยาสถาน วัดพระศรีนิกรก็เจ้าอาวาสคือพระอธิการสว่างนะ หลังจากฉันเพลเสร็จนะ ก็ได้นิมนต์พระเถระได้ร่วม แสดงคาถา แล้วก็โยมได้บอกไว้เก้าท่าน
โยมให้ถวายก่อน
ถวายเครื่อง
ภัตตาหารเพล